ค่ะ ตอนนี้แม่ก็ลงจากรถเมล์นะคะ แม่ก็เดินมาเรื่อยๆ เดินเข้าซอยหมู่บ้านแม่นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ไปดูแลคุณตานะคะ อย่างเช่นเคยค่ะ ค่ะ นี่ก็เดินกลับบ้านนะคะ แม่ลงรถก็เดินเอานะคะ ขึ้นมอไซค์ก็ยี่สิบก็แพงมากเลยนะคะ ค่ะ เพราะตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ลูกๆก็คงจะรออยู่นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ซอยแม่อยู่ลึกๆข้างในนู่นนะคะ ค่ะ ก็เหนื่อยนะคะ อ่า แต่ก็เราก็ต้องสู้แล้วก็อดทนนะคะ เพราะว่าเรามีภาระเยอะแยะมากมายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพอไปถึงบ้านแล้วแม่จะลงคลิปให้ชมนะคะ คิดถึงลูกๆมากมายแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ ป้าเอ แม่กลับมาแล้ว แม่กลับมาแล้วลูก นอนรอแม่กันนะ แม่ไปนานเลย แม่ไปทั้งวันเลย เออ แม่ไปหาซื้อผักซื้อยาอะไรให้คุณตาอยู่นะ ฮะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ แม่ก็ต้องไปหาคุณตาอาทิตย์ละครั้งนะคะ ไปดูไปแลท่านนะคะ ค่ะ ตอนนี้ท่านก็ร่างกายสบายดีขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็พาท่านไปเอาบัตรคนจนต้องไปสแกนหน้าด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่ก็กลับมาแล้วก็เป็นเวลาเย็นย่ำค่ำเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะต้องมาปะ- ปฏิบัติภารกิจต่อคือทำอาหารเย็นให้พ่อเด็กๆนะคะ แล้วก็มาให้อาหารเด็กๆด้วยนะคะ ตอนนี้รถ รถก็ผ่านหน้าบ้านแม่เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ไปทำอาหารเย็นนะคะ ค่ะ เย็นนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็มีน้ำพริกแจ่วบองนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาให้ แล้วก็มีปลาทูเค็มด้วยนะคะ ไม่ใช่ปลาทูสิปลา เป็นปลาเค็มแดดเดียวนะคะ แล้วแม่ก็ไปเก็บผักบุ้งตรงท้ายหมู่บ้านนะคะ ค่ะ มื้อเย็นเราก็ทำกินกันสองคนตายายก็กินกันแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วแม่ก็ต้มข้าวขึ้น ค่ะ แม่ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่ส่งปลาทูเค็มมาให้แม่นะคะ ทำให้แม่เนี่ยได้ทุนค่าอาหารไปเยอะเลยค่ะ แม่ก็กินใช้อย่างประหยัดนะคะ เพราะว่าพ่อเด็กๆยังหางานประจำไม่ได้เลยนะคะ เมื่อเช้าพ่อเด็กๆก็ไปสมัครงานประจำแล้วอีกสามที่นะคะ ก็รอเขาติดต่อค่ะ แม่กับพ่อนะคะ ก็มีกำลังใจกันเพราะว่ามีลูกๆนี่ค่ะ ทั้งสิบเอ็ดชีวิตเนี่ยเป็นกำลังใจให้เรานะคะ แม่ก็สบายดีบ้างเจ็บป่วยบ้าง แม่ก็ต่อสู้ ก็ไม่ท้อนะคะ มีท้อเป็นบางครั้งแต่เราก็ต้องฮึดสู้ขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะเขาไม่มีที่พึ่งก็มีแต่เรานะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเตรียมตัวไปทำอาหารเย็นให้เด็กๆค่ะ เด็กๆเขาก็นอนรอกันมาทั้งวันแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็กินอาหารเย็นกันแล้ว พารวยก็กินนะคะ กินอาหารเปียกค่ะ ค่ะ พอกินกันเสร็จแล้วเมื่อกี้แม่ก็ถ่ายไม่ทันนะคะ เพราะว่าแม่ก็มัวแต่ยุ่งๆไปล้างถ้วยทำความสะอาดบ้านนะคะ วันนี้แม่ก็มาล้างพื้นเช็ดอะไรหมดเลยนะคะ ทำอะไรทองแท้ โอ้กินต้นไผ่กันนะ เดี๋ยวแม่เอากระถางออกมาตั้งข้างล่างให้ลูกนะ แม่ก็ขออภัยนะคะ เสียงรถหน้าบ้านแม่ก็ผ่านไปผ่านมานะคะ รถก็เยอะอะค่ะ ช่วงเย็นๆรถก็เยอะคนก็เดินออกกำลังกายกันเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ อิ่มแล้ว โอ้โห อิ่มแล้วก็มาที่เดิมเลยนะ แม่ก็ตั้งอาหารเม็ดไว้ให้นะคะ ตอนนี้เด็กๆกินมื้อเย็นกันแล้วนะคะ ออกมาประจำที่เดิมเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วแม่ก็เทอาหารเม็ดไว้ด้วย ค่ะ ใครที่คิดถึงเจ้าอ้วนนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย แม่มีเวลาตอนเย็นนะคะ แม่ก็จะถ่ายเจ้าอ้วน อาจจะไลฟ์สดให้กับท่าน เอฟ ซี ได้ชื่นชมด้วยนะคะ เจ้าอ้วนก็กินใหญ่เลยค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เมตตาเด็กๆ เอ็นดูเด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ